สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ คำทำนายเนาะหรือว่า topic ในวันนี้นะ เราจะมาดูความรู้สึกลึกๆของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะ ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนี่ย อยากจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์ความรักนะ อาจจะเป็นคนคุย หรืออาจจะเป็นแฟนกันแล้วก็ได้ แล้วก็ห่างหายกันไป บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนยังไม่ได้ตัดสินใจเลิกลาแค่ห่างๆกันไปอะไรต่างๆเนาะ มาดูความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะว่า เขายังอยากจะกลับมาหรือเปล่า ความรู้สึกที่แท้จริงเนี่ยเขาอยากกลับมาไหมนะ โอเค ก่อนที่จะฟังคำนายกันเนาะ ให้เลือกไพ่ก่อนนะ มาทำสมาธิกันก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเค หากคุณยังไม่โอเคนะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะ กด pause แล้วทำต่อไปเรื่อยๆ หากคุณโอเคแล้วนะ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่3ที่อยู่หว่างคิ้วเนาะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่3 หายใจออกออกไป นะ เปิดดวงตาที่3 ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกมา ขอดูพลังงานหน่อย ขอดูความรู้สึกที่แท้จริงของเขาหน่อย ว่าเขาอยากกลับมาหรือเปล่า สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากไม่เป็นสมาธิกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไป ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด ในหัวข้อที่ว่าลึกๆแล้ว ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เขาอยากกลับมาไหมเนาะ นึกถึงหน้าคนที่คุณจะนึกถึงนะ ที่คุณอยากจะให้อ่านเป็นคำทำนายนี้เนาะ ลึกๆแล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่า หากคุณสับสนหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆลืมตา แล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งนะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากยังไม่โอเคทำต่อไปหายใจเข้าลึกๆหลับตา หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ลืมตา แล้วก็เลือกที่ดึงดูดใจมากที่สุด ถ้าทำ 2-3 รอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีนะคะ ฟังมากกว่า1กองไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดี่ยวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฟังกองเดี่ยวได้นะ แต่ถ้าเกิดสับสนอยู่ดีฟังมากกว่า1กองไปเลยนะ แสดงว่ามีพลังงานของคุณอยู่เนาะ โอเค น่าจะเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยค่ะ เอาล่ะ มาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ น่าจะเลือกกองไพ่กันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไป topic ในวันนี้นะ ก็คือเราจะมาดูความรู้สึกที่แท้จริงของเขากันนะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เราจะเริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนเนาะ คนที่เลือกกองนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาไขความรู้สึกของเขากันนะ ว่าจริงๆแล้วที่แท้จริงแล้วความรู้สึกของเขาอยากกลับมาไหม ก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะ ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ ต้องบอกเลยว่าดูจากพลังงานเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนาะ จริงๆมันก็มีไอ้ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่นะ แต่มันก็มีความรู้สึกของการแบบต่างคนต่างอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะ ความรู้สึกดีๆมันก็มี แต่มันก็มีอารมณ์เหมือนต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองเนาะนะ หรืออาจจะมีทั้งๆที่อยู่ด้วยกัน แต่บางครั้งบางทีก็มีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะ มีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะ อาจจะด้วยความนิ่ง ความเฉย ความเงียบก็ได้มั้ง เนาะ ความรู้สึกมันแบบ มันมีความเฉยๆกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะความนิ่งเฉย เขาอาจจะนิ่งเฉยก็ดี หรือบางครั้งบางทีเราก็นิ่งเฉยก็ดีนะ มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองนะคะ อยู่ด้วยกันแต่ทำไมมันเหงาอะ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีความอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะรู้สึกมีความสัมพันธ์มันมีความเงียบๆนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยซิว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาหรือเปล่า ความรู้สึกของเขาที่แท้จริงที่มีให้กับคุณเป็นอย่างไรอะ ขอดูพลังงานหน่อย ความรู้สึกของเขาที่แท้จริงที่มีให้กับคุณเนาะ เป็นอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อย เอาจริงๆแล้วเนาะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอยู่นะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะ รู้สึกไม่ได้รู้สึกดีกับคุณหรืออะไรเลยนะ จริงๆแล้วเขาก็ดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ นะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบบ้างเหงาบ้าง หรือดูความสัมพันธ์มันต่างคนต่างอยู่ยังไงก็แล้วแต่ นะ แต่ความห่วงใยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีให้กับคุณอยู่นะ เพราะนั้นเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันก็มีความรู้สึกดีๆอยู่ แต่มันก็มี เหมือนมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจหรือเป็นกังวลใจกับความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันนะ ขอเพิ่มเติมหน่อยละกันเนาะดูพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนิดหนึ่ง เนี่ย มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งจะเฉยจะยังไงก็แล้วแต่ แต่ความห่วงใยเขามีให้คุณนะ เขามีความห่วงใยให้คุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นขอดูพลังงานหน่อยซิว่าเขาอยากจะกลับมาไหม เอาความรู้สึกลึกๆในใจที่แท้จริงของเขาเนี่ย เขาอยากกลับมาหรือเปล่า เฮ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า ลึกๆในใจเขาอยากกลับมานะคะ เฮ้ย ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย จริงๆแล้วเขาส่องคุณอยู่นะ เขาแอบส่อง แอบติดตาม แอบอยากรู้เรื่องของคุณ หรืออาจจะถามไถ่เรื่องคุณกับคนอื่นๆก็แล้วแต่นะ ดูจากพลังงานตรงนี้เหมือนเขายังทบทวนความรู้สึกของตัวเองไปมาอยู่เลยอะค่ะ เนาะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาจะดูนิ่งบ้าง จะดูเฉยบ้าง จะดูเหมือนกับว่าเราต่างคนต่างอยู่กันไปเหมือนไม่สนใจใยดีอะไรต่างๆกันก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจนะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาคือเขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ต้องบอกเลยลึกๆและความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาหาคุณ และเขามีการส่องคุณหรืออาจจะแอบดูคุณ แอบไถ่ถาม แอบอยากรู้เรื่องชีวิตของคุณในปัจจุบันด้วย เพราะนั้นเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ที่ความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาเลย ความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาหาคุณเลย อยากกลับมามีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถือจะนิ่งเฉยอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นการนิ่งเฉย เพื่อทบทวนตัวเองมากกว่า เพื่อสำรวจตัวเอง เพื่อทบทวนตัวเอง หรือเพื่อที่จะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องน่ะ ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกที่แท้จริงของเขาคืออะไร ดูเหมือนเขายังสับสนอยู่มาก แต่ลึกๆในใจเนี่ย ไอ้ความรู้สึกที่มันสับสนอยู่ข้างในเนี่ย มันคือความสับสนเพราะเขาอยากจะกลับมาหาคน เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกที่แท้จริงของเขา คือเขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ ใครแล้วครับนาย อย่าลืมพิมพ์นาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ เอาละ เอาละ มาดูกองที่2กันบ้างนะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะจ๊ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณ2คนมันเป็นอย่างไรเนาะ โอ้ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณ2คนดูจากพลังงานตรงนี้มันค่อนข้างดีทีเดียวนะ คือต้องบอกเลย เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ความสัมพันธ์ของคุณ2คนมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า คุณเองก็มีความรักที่บริสุทธิ์ให้กับเขาอะนะ คุณอาจจะแบบรักเขาโดยไม่ได้คาดหวังอะไรอยากให้เขามีความสุข เขาก็เช่นเดียวกัน มีความรู้สึกว่ารักคุณแบบไม่คาดหวังอะไรอยากให้คุณมีความสุข จริงๆแล้วมันคือความอยากจะให้มีความสุขอะ อยากให้กันและกันมีความสุขอะนะ ความรู้สึกของคุณสองคน ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบอยากจะให้มีความสุขอะ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะ ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นอะไรที่บางครั้งบางทีไม่คุณก็เขาอาจจะดูไม่มีความสุขเหลือเกิน ทำให้ต้องห่างหายกันไป ห่างเหินกันไป เพราะจริงๆแล้วลึกๆในใจคืออยากเห็นกันและกันมีความสุขเท่านั้นเอง ความสัมพันธ์จริงๆแล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ดูเหมือนยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่เลยอะค่ะ เนาะ ขอดูพลังงานหน่อย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นยังไง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นยังไง ขอดูพลังงานหน่อย เฮ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันดีมากๆเลยนะ เอ๊ะ คนที่เลือกกองนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันมีคนอื่นเกี่ยวข้องไหม คือคุณมีใครอยู่แล้ว หรือเขามีใครอยู่แล้ว หรือคุณเป็นคนมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ไหม หรือว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ อาจจะมีคนเกี่ยวข้อง คือความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะ มันเหมือนต่างคนต่างรู้สึกดีๆต่อกันมีความรักให้แก่กัน แต่มีความไม่ชัดเจนเนาะ ก็เลยห่างหายกันไปอะไรบางอย่าง ก็เลยห่างหายกันไปบางอย่าง รู้สึกดีต่อกันมาก แต่ด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องห่างเหินห่างไกลกัน ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่คุณอาจจะมีเสน่ห์มาก หรือเขามีเสน่ห์มาก นะ จนทำให้คิดมากกังวลใจกันไปเอง หรืออาจจะสถานะไม่ค่อยชัดเจน นะ หรืออาจจะ คุณอาจจะมีใครอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว ความสัมพันธ์อาจจะมีความคลุมเครือ นะ หรือบางครั้งบางที อาจจะเป็นไปได้ว่า สถานการณ์ความรักอาจจะเพราะมีการดึงคนอื่นมาเกี่ยวข้องทำให้ต้องแยกย้ายห่างหายกันไปอะไรก็แล้วแต่ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่อนข้างดีทีเดียว นะขอดูพลังงานหน่อยว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนาะ อยากกลับมาไหมยังไง ขอดูพลังงานหน่อยนะคะ ดูเหมือนว่า ตอนนี้ นะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขา มันปนๆเนาะ ใจหนึ่งเนี่ยก็อยากกลับมา อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าการ สถานะของเราแบบเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะ หรือความ การแยก การอยู่ในจุดของตัวเองแบบเนี้ย เขาอาจจะมองว่าคุณดูมีความสุขมากขึ้นก็ได้นะ ขอดูพลังงานหน่อย อยากกลับมาไหม ความรู้สึกที่แท้จริงคืออยากกลับมาหรือเปล่า ความรู้สึกที่แท้จริงอยากกลับมาไหม ดูจากพลังงานตรงนี้ เขาโฟกัสตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ของคุณสองคนในช่วงเวลานี้เนาะ มันอาจจะดีกว่าตอนที่คบกันอะ ในหลายๆเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะ ทำให้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาถามว่าอยากกลับมาไหม ต้องบอกว่า มันมีความรู้สึกอยากกลับมาอยู่เหมือนกันนะ แต่เขารู้สึกว่าการ สถานการณ์ตอนเนี้ยมันเหมือนกับเขาเองก็ดูมีความสุขดี <coughs> ตัวคุณเองก็ดูจะมีความสุขมากกว่าตอนที่คบกันอีกอะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เอาจริงๆนะลึกๆในใจเขาอยากกลับมาหาคุณนะ แต่ เขาแค่รู้สึกว่า สถานการณ์ตอนนี้ คุณดูมีความสุขมากขึ้น คุณดูมีชีวิตที่ดีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะอาจจะเป็นเพราะระยะห่างหรือการที่เราไม่มีกรอบ ของชีวิตด้วยกันน่ะนะหรือว่าไม่มีความคาดหวังต่อกันน่ะมันทำให้คุณดูมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ตัวเขาเองนะก็รู้สึกว่า สบายใจมากขึ้นจริงๆแล้วเขาก็อยากกลับมาหาคุณแหละค่ะเนาะแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าการที่ กลับมาแล้วมันมีความทุกข์อ่ะการต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้มีความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นความรู้สึกลึกๆของเขาหรือความรู้สึกที่แท้จริงของเขาถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาไหมต้องบอกว่ามีความรู้สึกอยากกลับมานะ แต่อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดกลับมาแล้วอ่ะมันทุกข์อ่ะ การต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองเขาเห็นคุณมีความสุขมากขึ้นนะตัวเขาเองก็ทุกข์ลดลงทุกข์น้อยลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะดีสำหรับคุณกับเขาทั้งคู่ก็ได้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากนะไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณหวังแค่อยากให้เห็นคุณมีความสุขเช่นเดียวกัน คุณเองก็หวังให้เขามีความสุขเนาะลึกๆแล้วทั้งคุณและเขาต่างมีความรู้สึกอยากให้กันและกันมีความสุขนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนี่ย หรือความรู้สึกลึกๆของเขาเนี่ย ถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับมาแหละแต่กลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ย มันความสัมพันธ์อะไรต่างๆมันไม่ได้ดีขึ้นมันมีทุกข์อ่ะกลัวมันเป็นเหมือนเดิมนะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้ากลับมาแล้วมันดีขึ้นเนี่ยเขาก็อยากกลับนะแต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วมันไม่ได้ดีกว่าเดิมเนี่ยเขารู้สึกว่าการต่างคนต่างอยู่แบบนี้เนี่ยมันอาจจะดีกับ เราทั้งสองฝ่ายมากกว่าแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจคืออยากกลับมาเพราะต้องบอกเลยว่าเขาก็ยัง มีความรู้สึกห่วงใยมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึก พิเศษให้กับคุณอยู่เสมอแล้วก็ยังคงนึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรเก่าๆความคิดเก่าๆที่อาจจะเคยแพลนกันไว้เคยวางแผนกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขา มีความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะ มีความรู้สึกอยากกลับมาเหมือนกัน แต่ความกลัวอาจจะค่อนข้างเยอะคือกลัวกลับมาแล้วมันไม่ได้ดีกว่าเดิมหรือกลับมาแล้ว มันไม่สบายใจมันทุกข์อ่ะ ความรู้สึกแบบนี้อาจจะมีเยอะ อยากกลับมาเหมือนกันแต่อยากเห็นคุณมีความสุขมากกว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วคุณไม่สุขอ่ะ คุณแบบว่า ไม่ happy นะ เขาก็ทุกข์อ่ะ ถ้ากลับมาแล้วเขาไม่ happy ความสัมพันธ์มันก็ไม่โอเคเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกลึกๆที่แท้จริงของเขาอยากกลับมาแต่ที่ ไม่กลับหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขากลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดอย่างที่ฝันหรืออย่างที่ตั้งใจ ลึกๆอยากกลับมา แล้วก็อยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้วยอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยลึกๆความรู้สึกที่แท้จริงอยากกลับมานะ อยากกลับมาอยากมีกันและกันในชีวิตอยู่แต่กลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ย ทุกข์ หรือกลับมาแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นเพราะนั้นถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วมันไม่ดีขึ้นกันต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองอาจจะทำให้ชีวิตของคุณกับเขาดีขึ้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความคิดประมาณนี้หนอ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะกองสุดท้ายแล้วค่ะมาดูกันซิว่าที่แท้จริงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนาะเขาอยากกลับมาไหมอ่ะขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนหน่อยว่าเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นอย่างไร โอ้ดู ความสัมพันธ์ของคุณดูปัญหาอุปสรรคยุ่งเหยิงอยู่เหมือนกันนะ มีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่ มีความยุ่งเหยิงมีความ มีข้อจำกัดมีบททดสอบค่อนข้างมากเหมือนกันขอดูพลังงานของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรต่อคุณขอดูพลังงานหน่อย แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดูเหมือนเขารู้สึกดีๆกับคุณอยู่เหมือนกันนะแต่เขาต้องการควบคุมคุณน่ะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงยึดความคิดของตัวเองเป็นหลัก นะหรือทำอะไรตามใจตัวเองหรือนึกถึงตัวเองก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้ขอดูพลังงานหน่อยซิว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาไหมความจริง ความคิดที่แท้จริงของเขาเนาะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเขาอยากกลับมาไหม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาเป็นคนรักอิสระนะ เขาเป็นคนรักอิสระมากแล้วก็ตอนนี้ก็อยากมีโลกของตัวเองหรืออยากจดจ่ออยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขาอยากกลับมาไหมขอดูพลังงานหน่อย สับสนเหมือนกันเนาะ ดูสับสนเหมือนกันเนาะ ใจหนึ่งก็อยากกลับอีกใจหนึ่งมันลังเลน่ะ ใจหนึ่งก็อยากกลับอีกใจหนึ่งมันยังลังเลอยู่ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ลังเลมากเลยนะลังเลมากเลยคนเนี้ย นะขอดูพลังงานหน่อย เอาจริงๆดูจากพลังงานตรงนี้เหมือนเขาอยากจะกลับมาเหมือนกันนะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ตอนเนี้ย ความรู้สึกของเขาเนี่ยรักอิสระค่อนข้างมาก เขาคนนั้นเนาะต้องบอกว่าอย่างนี้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ยึดความคิดของตัวเองก็เป็นหลักด้วยนะ แล้วก็รักอิสระหรืออยากจะมีชีวิตอิสระ แต่ถามว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาหรือความรู้สึกลึกๆของเขาเนี่ยอยากจะกลับมาหาคุณไหม เอาจริงๆคืออยากกลับนะ หลายๆเรื่องของคุณหลายๆความเป็นคุณนะมันทำให้เขาคิดถึงหรือนึกถึงอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีนะต้องบอกว่า เขาสับสนน่ะ ใจหนึ่งมันเหมือนเขาอยากกลับมาหาคุณ อีกใจหนึ่งเขารู้สึกว่า ถ้ากลับมานะไม่แน่ใจว่าอิสระมันจะหายไปไหม คือบางครั้งบางทีมันเหมือนเขาโหยหาอิสรภาพ หรืออาจจะอยากมีชีวิต หรืออยากใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากใช้ แต่กลัวว่าการกลับมาเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ามันมีกรอบ มันมีข้อจำกัดอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่ามีปัญหาหรือทะเลาะกันนะ หรือมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ เป็นไปได้เหมือนกัน คือดูเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาหาคุณนะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนี่ย ต้องบอกเลยเขาอยากกลับมาหาคุณ แต่เขาอยากจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะ อยากกลับมาแต่อยากควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง อยากแบบ ทำอะไรตามใจตัวเอง อารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกลึกๆอยากกลับมานะ แต่อยากกลับมาในลักษณะที่ทำอะไรตามใจตัวเองนิดหนึ่ง คือเหมือนอยากกลับมานะ แต่อยากให้คุณตามใจเขานะ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งเขากลัวไง กลัวว่าคุณจะไม่ได้ตามใจเขา หรือไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เขาสับสน แต่ลึกๆในใจความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเลยเนี่ย ต้องบอกเลยอยากกลับมา เพราะคุณมีหลายๆเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณโดนใจเขาในหลายๆเรื่องเนาะ หรือว่าถูกอกถูกใจเขาในหลายๆเรื่องนะคะ คุณงามความดีข้อดีอะไรต่างๆเนี่ย ของคุณเนี่ยมันก็มีมากด้วยนะ ในมุมความคิดของเขาเนาะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า ยังไม่อยากกลับมาตอนนี้คือ รักอิสระอยู่ อยากใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความลังเลสับสน แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอยากกลับแหละ ความรู้สึกที่แท้จริงเนี่ยอยากกลับแหละ แต่ มันมีข้อแม้มันมีข้อแม้อยากกลับแหละแต่มันมีข้อแม้คือเขาอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองหรืออยากให้คุณตามใจเขาในทุกๆเรื่องนะมันเหมือนกับว่าอารมณ์ถ้าเกิดว่าเขา อยากจะมาตอนไหนเขาก็มากลับตอนไหนก็กลับแล้วคุณไม่งอแงได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อจำกัดหลายสิ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าคุณจะทำให้เขาได้หรือเปล่าหรือรับได้หรือเปล่าแต่ความรู้สึกที่แท้จริงในใจอยากกลับมาคุณอยู่แล้วเพราะคุณมีหลายหลายอย่างที่มันโดนใจเขาหรือถูกใจเขาหรือว่าเขารู้สึกดีที่มีคุณ ใครรักเขานายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน ตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย